สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีงานแถลงข่าวที่สำคัญอีกหนึ่งงานนั่นก็คือ Digital Thailand สองพันสิบหก ค่ะ งานนี้ยังไม่ได้จัดขึ้นแต่กำลังจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าไปดูงานแถลงข่าวกันก่อนเลยค่ะว่า Digital Thailand สำคัญกับคุณยังไง
เทคโนโลยีทำให้เกิดงานและก็อาชีพใหม่ๆ รวมถึงพัฒนาศักยภาพการแข่งขันในทุกภาคส่วนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่เศรษฐกิจดิจิทัลจะกลายเป็นเทรนด์ของยุคนี้ หลายๆประเทศใช้เป็นเครื่องมือในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง รวมถึงช่วยสร้างคุณภาพชีวิตของคนให้ดีขึ้น ซึ่งปีนี้ประเทศไทยค่ะ ภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง หลังจบงาน Startup Thailand สองพันสิบหก ไม่นาน ก็ตามติดมาด้วยการจัดงาน Digital Thailand สองพันสิบหก ที่รวมเอาสุดยอดนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีของคนไทยเอาไว้ครบครัน ผ่านการสัมมนาวิชาการและก็งานนิทรรศการ โดยมีกระทรวง ICT เป็นหัวเรือใหญ่ค่ะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงการแสดงให้เห็นศักยภาพของไทยในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล แถมยังเป็นการกระตุ้นการลงทุนด้านเทคโนโลยีไปอีกทางค่ะ
ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โจทย์ของพวกเราวันนี้ก็คือประเทศไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไร ที่จะไม่พลาดขบวนรถไฟดิจิทัลที่จะก้าวทันโลกที่กำลังพยายามนำเรื่องดิจิทัลมาใช้
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ เด็กไทยคว้ารางวัล Intel iSafe สองพันสิบหก โครงงานวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยม เปิดตัวแล้ว ไลน์ แมน แอปเรียก Messenger สั่งอาหารและของจากร้านสะดวกซื้อได้ Google Translate เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่แตะแล้วแปลได้ทันทีโดยไม่ต้องเข้าแอปพลิเคชัน อังกฤษเตรียมผลักดันใบขับขี่ดิจิทัลโหลดเก็บลงบนมือถือได้ เอาละค่ะ ต้องบอกว่าไปอัปเดตกันในงาน Digital Thailand สองพันสิบหก นะคะ เพราะว่าจะจัดขึ้นในปลายเดือนนี้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ